สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิครับวันนี้บ่าวเพียงพามาได้เช้าครับ มาเบิ่งบรรยากาศ ตลาด ว่าจะคึกคักขนาดไหนครับพี่น้องตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันพุธ กับวัน เสาร์พี่น้องเด้อวันพุธนี่เป็นวันตลาดใหญ่ครับ คนหลาย งัวควายจีมาหลายเวียดนามก็จีเข้ามาอยู่ทั้งนี้ครับวันนี้ก็จีพามาเบิ่งแต่เช้าครับ ตอนนี้กับเวลาประมาณตี 5กว่ากับ6 โมงแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแต่เช้า ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะ นี่มาพ้อกับเจ้าของตลาดนั่นเขาพงเลยเนี่ย โอ้พงเลยเช้า พงสวัสดีครับผม มาคุบเองเลยเดี๋ยววันนี้แต่เช้าเลยเดี๋ยว คนหลายวะ ครับกำลังเข้ามาครับพี่น้อง นี่กำลังมาครับ เป็นบรรยากาศนะครับกำลังมาไฟกำลังเข้ามาครับมาแล้วก็ เบิ้งแบบนี้แหละครับถ้าเบิ้งสนใจตัวใดก็วิ่งตามครับถามข้างในครับ45,000พอนะ <laughs> เอาบรรยากาศพี่น้องรถงัวควายกำลังเข้ามา เดี๋ยวจะพาเบิ้งข้างในเดี๋ยวเบิ้งทางเข้ากันพี่น้อง รถเป้าก็มีมาซื้อมา โอ้ภาษาวัดก็เนี่ยมาซื้อมาว่าเหรอ เอาไปเบิ้งข้างในครับไป ตลาดแห่งนี้เพิ่นเอางัวควายไปทั้งรถครับเพิ่นเอาไว้ทั้งรถเป็นลานปูนพี่น้อง เป็นลานปูนมื้อนี้ เป็นวันพุธ งัวควายที่เข้ามาหลายกว่าทุกมื้อครับ ส่วนมากจะเป็นสายขุนครับสายขุนสายเนื้อ ต่างจังหวัดก็มีช่องเพชรบูรณ์ ลพบุรีครับ นครสวรรค์ครับ ก็มาหาซื้อ เอาไปต่อที่ตลาดนัดบ้าน อยู่ที่หนองบัวครับตลาดนัด อุดมดีครับเพิ่นมาซื้อไว้แล้วก็เพิ่นก็จะไปต่อตลาดทั้งนู้นครับ เป็นบรรยากาศทางในครับกำลังเข้ามาครับวันนี้ช่วงเช้าอยู่ ซื้อได้เพิ่นก็จะเอามาเปลี่ยนถ่ายกันอยู่ทางนี้ครับพี่น้อง วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ หัวเรื่องถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งไปก่อนครับ กำลังมา ตลาดแห่งนี้เปิดทุก วันพุธกับวันเสาร์ครับ ค่าบริการก็เสีย50 บาทครับตัวที่ได้ขายครับบ่ได้ขายก็บ่ได้เสียครับพี่น้อง บ่ได้ขายก็บ่ได้เสีย ตัวไหนได้ขายจังได้เสีย50 บาทพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้มันแจ้งๆจังน้อยไปถ่ายไปถามเบิ้งว่าวันนี้เบิ้งบรรยากาศไปก่อน นี่จะขายกันเรามั่งเนี่ย เอาเบิ้งบรรยากาศ ไทบ้านก็เข้ามาหาซื้อว่ากันจะเศร้าเจ้าครับวันนี้ คนหลายอยู่ นี่ของผู้ใดนี่ของในห้อยเจหนึ่งเหรอ
ครับเอาได้
เท่าไรเนี่ยตัวเมียเนี่ย
ลองไว้13,000ครับ
13,000แม่สาวติงเหรอ
ครับ
ผมขออนุญาตถ่ายนะครับ งามๆ โอ้13,000เครื่องดำ แข้งขาดีหางดีครับพี่น้อง โอ้งัวก็ประมาณ พอซื้อดีเนี่ยพอสาวจะเล่นเนาะงัวประมาณปีแล้วมั้งเนี่ย แล้วห้อยเป็นลูกตัวไหนเนี่ยห้อย มันเป็นลูกตัวไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าลูกตัวไหนเขาก็ไม่ได้บอกมาครับ
แล้วสูงปลายไปไหนนี่
สูงประมาณ130บวกนี่แหละครับสาม
โอ้ยาวดีเนาะ
ครับยาว
มันยาวดีเลยนะ130 35ได้แล้วเนาะบอกลบเนาะ
ได้ 35 36ได้
ในห้อยบอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
เบอร์โทรป่ะครับ
ครับหามีคนมาสวยดีเนี่ย
085
085
638
638
1145ครับ
1145น้อยอย่างนี้
ในห้อยสวนโคราชครับ
น้อยสวนจากโคราชเนาะเปิดไว้13,000
ครับผม
น่าฟังเลยเนี่ยไม่มีตำหนิอะไรเนาะ
ไม่มีตำหนิครับ
โอ้นี่ครับเบอร์เรื่องดีพี่น้องสนใจ
ลืมถามเขามาว่าเป็นลูกตัวไหน
แต่หน่วยก้านเขาดีนะงอตัวนี้
ครับยาวดี
ยาวแล้วก็สะโพก
น่าเลี้ยง ครับ
ใหญ่หนาลึกดีเนี่ย
หางใหญ่
<coughs> เอามาตัวเดียวเนี่ย
มาตัวเดียวครับ
หางยาวดี เอาพี่น้องเบิ้งได้ตัวนี้สวยนานแนะนำครับตัวนี้แนะนำ เนี่ยเป็นเอาเป็นแม่บอกได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
แม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยเนี่ย ว่าประมาณปีเรามั้งเนาะเนี่ย
น่าจะถึงปีอยู่ครับเนี่ย
เนาะ
ครับ
ปีเราเป็นสาวเลยเนี่ยบือลึงก็ดีพร้อมเนี่ย แข้งขาดีเล็บดีไม่มีตำหนิมั้งเนี่ย
นมสวยมากเลยครับ
เนี่ย นี่เล็บดีอะไรดีหมดเลย หางเนี่ยหางยาวจุกพื้นเลยเนี่ย ดูหางครับด้านนี้ เนี่ยพูดนะครับ
อยู่บ้านเป็นเครื่องเนี่ยมาถึงมาเจอหมูอย่างว่า
เอาเมืองห้อยงัวมาจากโคราชครับตัวนี้สวยสวย
โอ้นี่เรา30,000กว่าเนี่ย ครับ
ใส่เมาครับ ลองไว้13,000ครับตัวนี้ มีด่างหน่อยเดียวแค่นั้นเองครับเนี่ย เขาท่าของแกอยู่ งัวงามมาตลาดได้วันนี้ครับ13,000พอเลี้ยงพอต่อครับตัวนี้ สูง135ได้ครับ คู่นี้ครับเห็นมันสวยครับ จะเก็บรูปราคาเท่าไหร่ สองตัวเลยนะครับ พอนะพ่อเหมานี่ครับ ของผู้ใดนี่เหรอนี่นี่ไงนี่เหรอ โอ้เป็นตาย่านแท้ โอ้เป็นตาย่านเว้ย น้องพ่อแหล่ห้องไว้เท่าไหร่ก่อนนี่หมื่นเท่าไหร่พ่อแหล่18,500แม่สาวสิพ่อแหล่ หันหน้าหนีบ่ละ18,500
ปัญหาได้
ห้องไว้18,500ครับ มีลูกคู่นี้พอเห็นเจ้าของเขาอีกแล้วโอ้ย เรียกว่าได้ถามหรอกครับพี่น้องเนี่ย45,000ลูกตัวไหนเดี๋ยวไปถามก่อนไปก่อนไปก่อน อ๋อครับนี่ควายงามของเรา ตัวเมียครับ45,000น้องห้องไว้ครับ พ่อสวัสดีครับผม ควายงามตัวเดียว ห้องไว้45,000ครับ เดี๋ยวจะไปขอเบอร์ไว้ไหนครับ เราห้องไว้45,000ครับไทยเบิ้งครับเทียบราคาเบิ้งนะพี่น้องเด้อสูงกับประมาณ100อ๋อมันอ้วน125ได้แล้วครับเนี่ย อันงามๆเท่าไหร่เนี่ยห้อยเนี่ยตัวเนี้ย
อะไรครับ
ตัวเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย
45,000ครับ
45,000
ครับผม
เอามาจากตัวเนี่ย ลูกตัวไหนเนี่ย
เอามาเอากล้วยตัวเดียวครับงูมา8 ตัวครับ
โอ้
ลูกคุณศึกครับ
ฮะ
ลูกคุณศึกครับ
ลูกขุนเสือก45,000เอาบอกเบอร์ให้ผมนะ
082ครับ 1314974ครับผม
ครับ
ครับ13 เดือนครับนะ
ลูกขุนศึก13 เดือน พอเจ้าของแล้วครับเมื่อกี้ผมทายบ่เห็นเจ้าของแล้ว ตัวนี้มันเป็นยังเนี่ยอันน้อย น้อย
นี่ละเหยียบตายครับ
โอ้
เอามาใส่กันเมื่อที่ตัวมันเหยียบ
โอ้เป็นอุทาหรณ์นะพี่น้องเด้อ โอ้นี่ครับเนี่ย ตุยเลย เอามาน้ำกันมันเหยียบกันนะ
ว่ามันเหยียบเฮ้ยเหยียบตายมั้ย
ตุยเลยเรา
ใส่มาสี่ตัวแม่กันนะ
มันแย่กันนะ เอาครับขอบคุณครับนายห้อยเด้อ ตุยเลยตุยเลย ห้องไว้12,500ครับพี่น้องเป็นราคาห้องด้วยนะครับสูงกับประมาณ125ได้แล้วครับ งอเกือบปีแล้วครับเนี่ย12,500น้าห้อยมาจากไหนเนี่ยครับ น้องบัวแดงน้าห้อยฝากเบอร์วอทแอปวะ นี่เบอร์
เบอร์บ่มีสมัยผลน้ำเพิ่นบ่
จำเบอร์เลย จำ บ่ได้ <laughs> แล้วจำเบอร์บ่ได้เอามาจากตัวในห้อยมือเนี่ย
เอามา8ตัว
โอ้เอามาจะเสียตัวจากคันนะ
2,000
ได้ขายแล้วตัวเดียวเนี่ย
ขายไปแล้ว4เหลืออยู่4
เป็นยังไงราคามันเป็นยังไงเนี่ย
ราคามันก็เริ่มขยับอยู่งัวผู
มือเนี่ยสายเนื้อ
ขายเนี่ยซื้อก็ดี
ซื้อขึ้นจากน้อยอยู่วะที เอานี่แหละครับของแท้มันก็เป็นอย่างที่แหละครับเอา ตัวนี้ก็เป็น12,500แล้ววันขายก็มีได้เนาะ เสียดายผมบ่มีเบอร์เนาะ เอาในห้อยขอบคุณครับผม
หน้าเลยตัวไทย
พ่อกับห้อยกว้างห้อยกว้างห้อยน้องเหรอ
ให้น้องครับ
ห้อยน้อง <laughs> คล้ายๆกันห้อยน้องสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ห้อยน้องได้มาอันนี้เป็นแม่แต่ห้อยน้องเนี่ย
เป็นสาวนี้ครับ
สาวใหญ่ยังว่ามีลูกแต่
ยังครับยังบ่ขึ้นอีกแค่แล้วครับ
โอ้สูง
มันจอยมันก็เลยบ่ขึ้นครับ
ยังว่าสมบูรณ์ไปเลยเนาะ
อาหารดีปานนี้
เปิดไปเท่าไหร่ให้น้องเนี่ย
เปิดไว้17ครับ
17,000
ครับผม
ต้องพูดดิ
ผมพูดตัวใน15,000ครับ
10,000 กับ 500โอเคเอาบอกเบอร์ให้ไอ้นะ
0951604282ครับ
ให้น้องเนาะเขาให้ไว้เท่าไหร่แล้วตัวเนี้ย
ครับผม ฮะ
เขาให้ไว้เท่าไหร่แล้วก็ยังขาย
ขายไว้15,000ครับเวียดนามให้ 15,000ครับขายบ่ได้ครับ
15,000 โอ้เวียดนามให้15,000ขายว่าได้ เอาไปเบิ่งตัวพุ่นตัวพุ่น10,000
เดี๋ยว
กับ 500เนาะ
ครับตัวนั้นขาย8,000 8,500นะครับ
เป็นปัญหาก็ยังขายว่าได้คือเก่าครับผม เอาเนี่ยครับ10,000 กับ 500เพศดีครับพายดีตัวนี้ต้นห้องไว้ ให้ไว้เป็นปัญหาขายว่าได้ครับพี่น้อง เอาอยู่สภาพ มาเพื่อให้กันไว้8,500พี่น้องเนี่ย ตัวหาเราครับเด้อนี่ของให้น้องครับบือเรื่องก็ดีอยู่ กับพอลีสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เอาสาย
มาหน่อยครับ
ควายน้อยมาควายเลี้ยง
แมน
รายเท่าไหร่นี่พอลี
ได้ละ6,000ครับ
อันนันดอนนี่ก็แม่นดีเนี่ย
แมนครับ
แม่นเบิดบนรถเลย
เปิดรถเลย
มีตัวเมียตัวพ่อ
ตัวแม่หมดเลย
ตัวเมียหมดเลยตัวเมียทุกตัวครับ มันประมาณจากเดือนแล้วนี่ควายน้อยนี่ฮะ
ประมาณบ่ต่ำก็5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนตัวละ6,000เนาะเหมารถเลย
แมนสี่ตัว
4 ตัว เป็นตัวดอนตัวหนึ่ง คันเหมาบดนี้ก็ ตัวได้อีกจังน้อยอยู่วะเนี่ย
ครับรถได้อยู่ครับ
เอาพอรีบอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
0621161041ครับ
ครับพอลีเกษตรสมบูรณ์เอาครับทายให้เบิ้ง4 ตัวอันนี้ตัวที่หนึ่งครับเนี่ย ควายตัวละ6,000ถ้วนเนาะ
ครับ
ตัวที่หนึ่งตัวเมียหมด เอานี่นางดอน เต้านมหมดแล้ววะเนี่ย
เอาลบหมดแล้วครับ
ครับ ไปก็ไปกินเนื้อเลยเนี่ยโอ้ตัวนี้งามเลยนี่ ตัวนี้งามขาวดีเนี่ยครับเนี่ยหักสั้นหน่อยนึง ตัวนี้งาม เอ๊ะพี่น้องมือนี่ผิดปกติได้เนี่ยครับรถบ่มาหลายไหมเอ้า พ่อสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
เอามาจากตัว
สี่ตัววันนี้
พ่อวันนี้ไม่เป็นอย่างเงี้ยวันพุธอะทำไมไม่มีรถมาเลยล่ะ
ไม่มีแล้ว
มันเป็นยังไงไม่มีงัวหรือยังไงเนี่ย
หัวมันก็มีแต่
เขาไปไหนหมด เอาตัวอะไรเนี่ยถามเรื่องอะไร
ตัวนี้
เนี่ยหัวโล้นๆเนี่ย
หัวละล้นสาไอ้27
เป็นแม่สาวเนี่ย
เป็นแม่สาว
มันเคยมีลูกยัง
ยัง เนี่ยทับมา
ทับแล้วนะ ทับยัง
ทับแล้ว
ทับกับตัวไหน
ทับพ่อจริง
ทับก็จริงสูงหลายไปไหนที่พอ
นะ
สูงหลายจะสูงความสูงเขาน่ะ
สูงน่าจะ140
เนาะ40บวกแม่เนาะ ตัวนี้เปิดไว้
27,000
27,000แล้วมาดูตัวนี้ว่าตัวนี้ ตัวนี้เห็นแต่ท้ายสาว
สาวน้อย14,500
14,500ตัวผู้
ตัวละ14
3ตัวเนี่ย
สามตัวตัวละ14
อันนี้มีตัวเดียวที่22,000
27,000
27,000เอาพ่อบอกเบอร์
084 729 7754
คุณพ่อ
จอห์น
จอน เทพสถิต
เทพสถิต
ครับผมเอาขอบคุณครับผมเอามา4ตัววันนี้ เอานี่ เอามาพ่อจอนครับตัวนี้27,000ลองไว้ครับ อันนี้สาวน้อย1ตัวกับตัวผู้2ตัวเราห้องไว้ตัวละ14,000ครับ 10,000 กับ 4,000เราลองเอาไว้ งอให้จอนครับพี่น้อง
รถบ้านไหนรุ่นเนี่ย
ของป๋าจอน ของงอพ่อจอน
ไอ้ละตัวเนาะ
เทพสถิตเนี่ยตัวเราอยู่ที่พุ่น ฟังทั้งพุ่นครับเนี่ยตัวนี้เราห้องไว้14,000เนี่ยตาต้อเราอยู่ขาใหญ่เนี่ยตัวเมียเนี่ย
ตัวน้อยตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่ห้องไว้20,000กว่าแล้วนะครับอ้อไปนั่นนะครับเนี่ย ผู้บ่าวยะ ซื้อดิซื้อนี่ยะ ซื้อนี่ ซื้อแล้วเตี๋ย ตัวไหนตัวนี้ตัวไหน
ตัวนี้6,200 63เลยครับ
ฮะ เขาท่าได้เนาะ6,300โอ้บามันรูปหล่อด้วยเนี่ย ครับเอาเนี่ยเราห้องไว้หอยะ6,300เดี๋ยวเราจะเอาคืนอีกเดี๋ยวกระถ่ายเราเพิ่ม เป็นงงามของพ่อ พ่อสวัสดีครับผม
ครับ
เท่าไหร่เนี่ยนะแม่สาวโกโก้เนี่ย
อยากได้14
ราคาก็พอฟังกันนี่เนาะ
เออ
สูงเพศดำจากปีแล้วนี่พ่อจากปีแล้วเนี่ย
หัว ปีกว่า
งอปีกว่าเนาะ
ครับ
โอ้สูงกับประมาณ135บวกลบครับเนี่ย
130
ส่วนเขาเรียบร้อยแล้ว
เออ
แข้งขาดีว่าวิตามินนะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิ
14,000อยากได้ได้เนี่ยตัวอะไรอีกอยู่ เอาพ่อบอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
091
ครับ
334
ครับ
5137
ครับพ่อมาจากตัว
เอามาสามตัว
ขายหมดแล้วเดีย
ขายสองตัว
เป็นยังไงราคา
ราคาก็พอได้อยู่
พอได้ขายอยู่บ่
ครับ
พอได้ค่าน้ำมันรถอยู่
ครับ
มันขึ้นมันลงยังไง มันดีจังน้อยบ่
อ้าว มันก็จังไดล่ะมันก็ยังเต็มเต็มอยู่ดอก
โอ้เต็มอยู่ว่าเตี้ยเอาขอบคุณครับพ่อครับพ่อยังก็เหรอ
เออ พอป่องพอป่อง
พ่อป่องเนาะครับผมขอบคุณครับพ่อครับเอาเบิ่งว่าเราได้มา3ตัววันนี้แล้วขายไปแล้ว2ครับก็พอได้แก้วอยู่แล้วว่า ครับ เอาผู้สาวหันหน้าหนีจ้อย
อืม
หันหน้ามาดูละ เนื้อหนังดีถึงนะพ่อเนาะคือเพิ่นคือเลี้ยงดีจังเหรอ เนี่ย
นะ
เพิ่นคือเลี้ยงงัวดีจังเหรอ อ้วนดี
มันก็เกี่ยวหญ้ากินแบบ
แต่ หักคอกมันเป็นขี้ตมจังน้อยเนาะ
เออ
เอาครับเนี่ยโทรหาเราครับ ว่าเราดีของเราอยู่ครับเนี่ย ยาอีกตัวนึงครับ เนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะเอามาไหมตัวเนี้ย ตัวแดงๆเนี่ย มาถามผาดู ผาพูดได้ตัวไหน ตัวแม่ตัวเนี้ย ตัวผู้กับตัวแม่2ตัวครับเดี๋ยวเราไปถาม จะทำละปลาอยู่ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่ครับในห้องไว้ ได้ป่ะครูเบ้า ปลามาเท่าไหร่
6,500
6,500ตัวเนี้ยตัวนี้ดิ
ตัวนี้6,300
6,300 2ตัวเนาะ เอายาบอกเบอร์ไอ้เนี่ย
0988005378 ครับ
ตัวเมีย6,500ตัวผู้6,300เอา2ตัวรถได้อีก เบอร์นี้อยากได้โทรมาหาเด้อนี่ของหอยยาครับผม ผู้สาวโทรมาได้บ่จ๊ะ โทรได้มั้ยหรอ เนี่ยครับ ตัวเมีย ฮะ
คู่นี่แฝด
อะไรนะ
คู่แฝด
คู่แฝดนะ
คู่แฝด
โอ้ยมันพอแสบรรยากาศ ขอบ เอาเบิ้งบรรยากาศครับพาย่างเบิ้งบรรยากาศไปน้ำมือเนี่ย
อยากอาวุธแกอยากได้เลยแต่ว่าแก
ครับโอ้ข้างในมันยังเข้าไม่ได้พี่น้องรถติดอยู่ข้างนอกเต็มเลยพี่น้องแต่มาหลายอยู่ครับ เอาแก้ข่าวแก้ข่าว <laughs> มันเข้ามาไม่ได้ข้างในรถมันติดครับพี่น้องรถติดอยู่ข้างในเข้ามาไม่ได้แต่ว่าข้างในมันโล่งๆอยู่ในแม่บ่ได้กำลังเข้ามาครับ กำลังเข้ามาโอ้ยครับกำลังต่อแถวเข้ามาอยู่บ่ได้ครับ กำลังต่อแถวเข้ามาอยู่ เอาได้ยังมา
สองเบา
สองคู่บ่าวเอาพ่อกับห้อยนี้ห้อยนี้สวัสดีครับได้สองคู่บ่าวเตี่ย
จ้า
เท่าไรละคู่บ่าวเนี่ยสองอันเนี่ย
เปิดไว้ เปิดไว้ ตัวละ7,250 บาท
7,200อ๋อคือบอก4,500รถ
จ้า 14,500เปิดไว้คู่หนึ่ง
โอ้14,500สองตัวเอาห้อยนี้บอกเลยอันเนี้ย ครับ ครับ
086-160-8610ค่ะ
14,500สองตัว ยกคู่14,500ของห้อยนี้ครับ14,500ตัวหาเราแล้วครับเด้อนี่งอผู้ โอ้กำลังมาครับกำลังเข้ามากัน รถเข้ามาว่าได้กำลังเข้ามา ทางในโล่งๆครับมาติดอยู่ทางเข้าว่าได้ครับผมพี่น้อง อยู่ที่ทางเข้ากำลังเข้ามากันอยู่ โอ้หาให้แบนกัน ปาดให้แบนสวัสดีครับ ของผู้ใดนะเนี่ยสวัสดีครับพ่อเนี่ย ของผู้ใดเนี่ย
ของผมครับ
ปาดขึ้นได้ของยายมาใส่ให้แบนมื่อเนี่ย
ขายแล้วครับ
ขายแล้วเตี้ย โอ
หน้าเขามันสวยหัวมันโมง
้ ขายเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้35,000
ขายได้35,000เออเอาแบนขายไปแล้วครับ35,000
เอาสูงเข้าไปทั้งนั้น
สุกมันแล้วท่านนะ
นี่ผู้ที่ไปนี่พอดีเลยไปซื้อต้นนั้นไส้บัดนี่
สูง
บ้านผือกุตุ้ม
ผู้เบาตัวนี้เนาะ
นี่เพื่อนน้อยๆนี่แหละ
ขายไปแล้ว 35,000ครับ เอาขายแล้วครับ35,000ตัวนี้ เอาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทางเข้าครับเขามากันบ่ได้ รถติดเอาได้ห้อยสวัสดีครับ มายัง ทางเข้ารถติดครับเข้ามากันบ่ได้เลยเนี่ย แต่พอข้างในมันโล่งๆจริงเลยไหมครับ เปลี่ยนทางเข้าเปลี่ยนถ่ายทางเข้าแล้วมันเลยรถติดทางเข้า ครับเข้ามากันบ่ได้ เรื่องของเขาบเรียนครับ
ได้อีกตัวนี่อยู่นี่ เต็มบ่ล่ะ เต็ม มันเต็มมัน14มันขึ้น เอาเม็ดหัวแล้วได้แล้ว
รายจักบาทเนี่ย พ่อเรียน รายเท่าไหร่ครับนี่สวัสดีครับผมไม่ได้เห็นโดนพ่อเรียนโดนรายเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยละ3,000กว่าครับ
บอลขายไหม
บอผมซื้อไปให้ส่งเขา
โอ้ซื้อไปส่งเขาซื้อไปแล้ว
ตั้งครับ
โอ้ซื้อไปแล้ว3,000เท่าไหร่
3,500
โอ้ซื้อไปแล้วอ๋อเราซื้อไปแล้ว3,500ครับเรายังบ่ขายครับเราซื้อไปแล้ว เฉลี่ย3,500ครับเฉลี่ย เอาไทยเบิ้งครับ เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับวันนี้ก็จะขอจบคลิป ตลาดนัดบ้านข่าว ไว้สมีพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สถานการณ์การซื้อขายก็ซื้อขายกันดีอยู่ครับซื้อขายกันดีแต่ส่วนมากก็เป็นสาย เนื้อสายคุณครับเนี่ยการเอาไปต่อเขาคุณครับ มะผูครับยังราคายังนำอยู่ครับครับ ขยับขึ้นมานิดน้อยครับประมาณพัน แต่ไม่เกิน1,500ครับประมาณ1,000ถึง1,500พี่น้องเด้อ ราคาขยับขึ้นมาอีกอยู่ ร้อย หมื่นต้นๆเนี่ยครับ